ต่อจากนี้ไปท่านจะได้ฟังธรรมะเรื่องทำตนเป็นคนสูญตอนที่2โดยสมณะซาบซึ้งสิริเตโช ได้แสดงธรรมไว้เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2546 ณ พุทธสถานสันติอโศก ขอเชิญท่านรับฟังได้ ณ บัดนี้ค่ะ
ตัวต่อไปที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสถึง ในเมขิยสูตรนี่ ท่านบอกว่า เจริญเมตตาเพื่อละพยาบาท นะดูความแตกต่างนะคราวที่แล้วเนี่ยเป็นตัวราคะเป็นตัวผูกพันเป็นตัวยินดีเป็นตัวพอใจ แต่คราวนี้เป็นตัวพยาบาทพยาบาทนี่ถ้าจะว่าไปก็คือ ตัวผักนั่นเอง นะตัวโทสะ ตัวโกรธตัวไม่ชอบใจ ตัวถือสาอะไรต่างๆแต่ตอนนี้พวกโกรธพวก โกรธอะไรพวกนี้นี่ มันเป็นตัว อะไรอ่ะ ตัวเล็กตัวน้อยกว่าพยาบาท คือพยาบาทนี่หนักหนักขึ้นไปอีก นะไม่ชอบใจ ถือสา ไม่ชอบใจเกลียดชัง นะมันมากขึ้นมากขึ้นนะโกรธเสร็จแล้วก็ผูกโกรธนะเป็นพยาบาทไปนู่นจองเวรจองกรรมอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพุทธเจ้าท่านบอกว่า จิตเราเนี่ยถ้าเกิดขึ้นในลักษณะที่มันไม่ยินดีไม่ชอบใจขึ้นมาแล้ว ท่านบอกว่าให้เจริญด้วยเมตตา เมตตาก็คืออะไร เมตตาคืออะไร ให้เจริญเมตตาเนี่ยให้ทำยังไง นะ ให้อภัย ก็ถูก นะเมตตาก็คือทำจิต อย่างแรกนะทำจิตของเราเนี่ย ให้มี ความรู้สึกที่ เห็นใจคนอื่นสงสารคนอื่นหรือคิดที่จะช่วยเหลือคนอื่นเขา นะอันนี้คือลักษณะของ เมตตา แต่จิตอย่างเดียวเนี่ยไม่พอ เมตตาเนี่ยไม่ใช่แค่มโนกรรม ไม่ใช่แค่วจีกรรม ไม่ใช่แค่กายกรรม นะมันต้องรวมหมดเลย มันถึงจะมีผล สูง ถ้าไม่รวมหมดเนี่ย ผลมันอ่อนผลมันน้อยอย่างเช่น บางคนบอกละไม่ชอบใจกันอย่างเงี้ย บางคนมาตั้งตบะ ก่อนนอนทุกคืน จะ อะไร จะแผ่เมตตาให้ กับคนที่เราไม่ชอบขี้หน้า ก็ตั้งตบะเลยนะคุณคิดดูนะคือทุกคืนเลยจะพยายามมันก็ดีนะ แผ่เมตตาให้ทุกคืนก่อนนอนก่อนนอน แต่พอเจอหน้าทีไรก็ยัง บอกแล้วยิ้มไม่ออก ยังพูดไม่ได้ นะไอ้อย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อ่ะคือมันนานวันนานเดือนนานปีมากเลยบางที เอามีจริงๆแล้วอันนี้ยกมาจากเรื่องจริง บางครั้งก็เริ่มหัดสิหัดเพิ่มดีกรีหรือหัดเพิ่มพลังให้มากขึ้น คือมันง่ายที่สุดแล้วล่ะไอ้แค่เอาความคิดเราแล้วก็พยายามคิดดีๆกับเขาเนี่ย ขนาดอย่างนี้นะแค่คิด บอกบางคนนะคุณไปคิดสิดูสิอยู่ด้วยกันมาตั้งกี่ปี คุณหามุมดีเขาไม่ได้เลยเหรอเนี่ยเขาก็มาถือศีลเขาก็มาปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยเขาก็มาช่วยเหลือหมู่กลุ่ม คุณคิดมุมดีๆกับเขาบ้างไม่ได้เลยเหรอ บางคนยังบอกเลย บอกว่าโอ้โหคิดไม่ค่อยออกว่าอะไรจะปานนั้น จริงๆแล้วแสดงว่าไม่อยากจะคิดต่างหากอะใช่ไหม มันแต่คิดจริงๆโถเอ้ย108สามารถจะคิดได้ เพราะนั้นแต่ตอนนี้กำลังพูดว่าขนาดคุณตั้งใจคิดเนี่ย บางทีผลยังไม่แรงพอที่จะปรับเปลี่ยนตัวเราได้เลยนะ บางทีเนี่ยผลยังไม่มากพอ เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่คิดถึงบอกว่าคราวนี้ บางทีเจอกันอย่างเงี้ย หัดยิ้มแย้มบ้างได้ไหมหัดทักทายบ้างได้ไหม แม้ว่าใหม่ๆอาจจะเสียงแข็งๆบ้างก็ตาม แต่คุณหัดอ่ะคุณหัด มันฝืนใจเรามากขึ้น หรือถ้าพูดอีกมุมนึงก็คือมันบังคับตัวเราเองให้มากขึ้น แทนที่จะแหมเอาสบายๆเอาแต่คิด เอาแต่คิดมันบังคับน้อยไป นะ มันเหมือนกับคุณจะฝึกออกกำลังกายเนี่ย ยกน้ำหนักคุณเอาแต่ยกไอ้น้ำหนักน้อยๆเอาแต่ยกน้ำหนักน้อยๆนะไม่ยอมเพิ่มน้ำหนักให้มากขึ้นเนี่ยแล้วคุณจะแข็งแรงเพิ่มขึ้นได้ยังไงอ่ะมันไม่มีทางแข็งแรงเพิ่มขึ้นเพราะเราจะเอาแต่ยกแต่น้ำหนักเบาๆเบาๆเบาๆอยู่เรื่อย เพราะอะไรที่มันเบาเกินไปหรือพระเจ้าท่านใช้คำว่า หย่อนหย่อน นะแม้ทำดีเนี่ย ถ้าเราทำแบบหย่อนหย่อนเกินไปเนี่ยกำลังมันไม่ค่อยมี ฤทธิ์มันไม่ค่อยแรง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเพิ่ม น้ำหนักให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นคราวนี้คนที่เราไม่ชอบใจบางครั้ง หัดมองบ้าง นะไม่ใช่แหมพอ หันมาเจอเขาหน่อยสะบัดหน้าไปทางอื่นเลยนะ แค่ หน้าตานี่ยังไม่อยากจะเห็นเลยอย่างเงี้ยโอ้โหอาการหนักมากเลย นะมันต้องฝึกข่มจิตบังคับใจแต่บอกแล้วว่าในขณะที่เราข่มจิตบังคับใจ คุณก็คิดเมตตา คุณก็คิดดีๆด้วย นะมุมดีคิดยังไงก็พยายามหาทางหาแง่ที่จะคิดขึ้นมาให้ได้ แต่เพิ่มไง ว่าพูดได้ก็พูดบ้าง บางทีไม่ต้องอะไรมากหรอกแหมแค่ เดินสวนกัน ทักทายกันหน่อยเจริญธรรมกันหน่อยอะไรเงี้ย แค่นี้มันจะไปหนักหนาสาหัสสากันอะไร เนี่ยเป็นวิธีการเพิ่มเมตตา นะบอกแล้วไม่ใช่เอาแต่อะไรนะ อย่าคิดแต่ ให้ผักงาม แล้วก็อย่า พูดแต่ให้ผักงาม แต่ ลงมือปลูกให้ผักงามคราวนี้ นะพอคราวนี้พอเราเริ่มหัดพูดไปบ้างมันจะเริ่มฝืนเริ่มบังคับใจเราได้ดีขึ้นได้เก่งขึ้น แม้อย่างนี้เนี่ยบางทียังไม่มากพอเลย ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราจริงๆ เพราะนั้นในที่สุดแล้วมันจะต้องถึงขั้นลงมือปลูกผักให้งาม ก็คือ ช่วยเหลือเขาได้อะ ลงมือช่วยเหลือสิ ไม่ใช่แค่เมตตาและคราวนี้จะต้องไปถึงขั้นกรุณา คือลงมือช่วยเหลือเขา ถึงบอกว่าบางทีเนี่ย อาตมาตอบคนที่เขามาถามว่าจะเพิ่มเมตตายังไง อาตมาก็บอกไม่ยากหรอก คุณมีอะไรอร่อยๆก็แบ่งเขากินมั่ง <laughs> อันเนี้ยมันจะแหมยิ่ง จริงๆจะว่าไปก็ฝืนใจเรามากขึ้นแหละแต่ อันเนี้ยถ้าคุณไม่ทำให้มันมากขึ้นอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่ล่ะคุณจะเมตตาได้ สูงขึ้นได้เจริญขึ้นหรือได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นแค่เพียงแค่เรื่องความเมตตานี่นะ เพราะมันต้องทำจริงๆ ถ้าคุณทำไม่จริงคุณจะไป ละล้างจิตที่มันพยาบาท คราวนี้มาพูดมุมพยาบาทบ้าง โอ้กว่าคนเราจะพยาบาทใครได้นี่ มันก็ไม่ง่ายนะอาตมาบอกแล้ว มันต้องสะสมนะสะสมนิสัยหรือขอพูดให้หนักๆว่าจะต้องสะสมโอ้โหสันดานมาเลยนะถ้าพูดภาษาหนักๆเพราะถ้าโดยปกติเนี่ยเราแค่ไม่ชอบใจคนนี่โอ้โหมันไม่ถึงขั้นไป โกรธรุนแรงหรือว่าไปผูกโกรธจนกระทั่งไปเป็นพยาบาทจองเวรหรอก คนเราเนี่ย ไม่เป็นอย่างนั้นง่ายๆเพราะฉะนั้นคนที่จะถึงขั้นพยาบาทใครนี่นะคนนั้นต้องไปสะสม ทั้งที่ไม่ได้อยากสะสมหรอก แต่ไปทำอย่างนั้นอยู่บ่อยๆไปทำอย่างนั้นอยู่บ่อยๆอย่างเช่น พอไม่ชอบใจใครปั๊บ ก็เอาแต่คิดไม่ชอบใจคิดไม่ชอบใจแล้วคิดแต่มุมลายๆคิดแต่มุม เลวๆคิดแต่มุมไม่ดีของเขาอยู่ตลอดเวลาเลยคนเนี้ย ไม่ชอบใจแล้วก็ฝังลึกไปเรื่อยสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยในความที่เราไม่ชอบใจคนนั้น บางทีเนี่ยเดี๋ยวแวบมาอีกแล้ว อ้าว บางทีทำงานของตัวเราเองอยู่เนี่ย ทำไปทำมาอ้าวแวบนึกไม่ชอบใจคนคนนั้นขึ้นมาอีกแล้วก็ปรุงไปเรื่อยนะปรุงไปเรื่อย ปรุงไปว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้า เจอนะหรือคราวหน้านี่จะ จัดการอย่างนั้นจะเล่นงานอย่างนี้โอ้ยคิดไปเรื่อยเพราะฉะนั้นคนเนี้ยเพิ่มความไม่ชอบใจ นะเป็นความเป็นโทสะเป็นความโกรธเป็นการผูกโกรธเป็นพยาบาทไปเรื่อย เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเป็นอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสะสม ถึงจะเป็น แล้วตอนนี้เมื่อเราสะสมจนกระทั่งไปเป็นพยาบาท ตอนนี้คุณจะใช้เมตตาแก้อาตมาถึงบอกเอาแค่ความคิด ดีๆกับเขาเท่านั้น แล้วมันจะแก้พยาบาทไหวเหรอพยาบาทมัน ก้อนเบ้อเริ่มเทิ่มแล้ว นะพอเราสะสมมาเยอะ แต่พอคุณใช้เมตตาอ่อนๆไปแก้พยาบาทก้อนเบ้อเริ่มเทิ่ม มันสู้ไม่ไหวหรอก เพราะเมตตาเราถึงต้องเพิ่มขึ้นต้องสูงขึ้นถึงบอกว่าไม่เพียงมโนกรรมไม่เพียงวจีกรรมมันต้องไปถึงกายกรรมเลย คุณถึงจะล้างจิตที่มันเป็นพยาบาทพวกนี้ได้ อาตมาเองเนี่ยโดยปกติ มีนะไม่ชอบใจอย่างนั้นไม่ชอบใจอย่างนี้ มีเยอะด้วยยิ่งสมัยก่อนยังไม่ ปฏิบัติธรรมนี่โอ้มีบ่อย มีมาก แล้วก็มองคนเนี่ยมองแบบเพ่งโทษมองในแง่ลบ ส่วนใหญ่ ระแวง ไม่ค่อยไว้ใจใครไม่ค่อยอะไรเพราะว่าสมัยก่อนยังไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ยมองคนมันพูดง่ายเราระแวงไว้ก่อนถือว่าเราระวังตัว มันจะเป็นลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นจะมองคนในแง่ลบซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ นานๆทีจะแบบว่ามีใครมาทำให้เราเจ็บใจ จนถึงขั้นเราโกรธมากๆจนถึงขั้นเราแค้น แค้นแล้วเราก็คิดเลยนะคราวนี้ มันจะเริ่มคิดปรุงไป ฆ่าได้ฆ่า โอ้โหมันคิดปรุงไปอย่างนู้นเลยนะ เคยเล่าให้พวกเราฟังอ่ะบางที มีระเบิดสักลูกก็เขวี้ยงหัวมันเลย <laughs> อ้าวเคยคิดไปถึงอย่างนั้น แต่ถ้าถามใจเราจริงๆว่าเรากล้าไปทำอย่างนั้นไหม จริงๆไม่กล้าทำ แต่ความคิดเนี่ยโอ้โหมันคิดได้รุนแรงถึงขนาดนั้น เพราะอาตมาถึงบอกในมุมเดียวกัน ไอ้มุมทำนองเดียวกันแต่ตรงกันข้าม เมื่อกี้เนี่ยคุณสามารถคิดเมตตาคุณคิดจนสูงส่งเลิศเลอคุณก็คิดได้ ใช่ไหม ในขณะเดียวกันคุณคิดพยาบาทจนโอ้โห ก้อนมหึมาคุณก็คิดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคราวนี้ถึงบอกว่าเอาแค่ความคิดมันไม่ได้ไง เพราะความคิด อาตมาพูดบ่อยพลิกง่าย เปลี่ยนง่าย บางทีไอ้นู่นมาไอ้นี่มายิ่งใครไม่ได้หนักแน่นไม่ได้มั่นคงอะไรนักเดี๋ยวก็พลิกได้ละ คิดว่าดีๆเดี๋ยวก็ไม่ดีอีกแล้ว คิดว่าไม่ดีเดี๋ยวก็ดีอ้าว แต่ตอนนี้ถ้าในมุมของพยาบาทเนี่ยแสดงว่าส่วนใหญ่คิดไม่ดีอยู่เรื่อยคิดไม่ดีอยู่เรื่อย สะสมสะสม เพราะฉะนั้นคราวนี้พอเราจะแก้พยาบาทด้วยเมตตา นะมันถึงต้องโอ้โหคุณต้องใช้ แรงของความพยายามเนี่ยอย่างสูง อาตมาถึงบอกว่าไม่ใช่แค่คิดแล้วบางทีเจอกันแล้วพูดจาได้พยายามพูดจา เอาง่ายๆนะคราวนี้พอเริ่มขั้นพูดจาเนี่ยคุณจะรู้เลยใช่ไหม ว่าบางทีโอ้โหพอพูดไปปั๊บเอาอีกแล้วเขาพูดอย่างนั้นกลับมาอีกแล้วเราไม่ชอบใจอีกแล้ว อ้าวคุณดูนี่ในขนาดตั้งจิตมาดีใช่ไหมแล้วก็พยายาม จะพูดเพื่อเพิ่มเมตตาให้กับเขา แต่พออ้าปากเท่านั้นเองอ่ะเอาอีกแล้วเขาสวนกลับมา ในลักษณะที่เราเกลียดอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณดูนะพอคุณจะเริ่มเมตตาวจีกรรมคุณจะเห็นได้เลยว่าก็ไม่ง่ายละ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งไม่อดทนยิ่งไม่มีความพยายาม นะที่จะ เพิ่มเมตตาวจีกรรมให้มากขึ้นให้เจริญขึ้นจริงๆเนี่ย มาบอกคุณก็ไม่สำเร็จอีก เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าต้องพยายามมากๆพยายามมากๆแม้เมตตาวจีกรรมเนี่ย นะจิตเราพยายามแล้ว นะแล้วก็ต้องมาสั่งให้ออกมาเป็นวจีกรรม บอกแล้วว่าจิตมันจะพลิกอยู่เรื่อยเลยนะ พอพูดไปหน่อยเดี๋ยวก็ ด่าซะดีไหม <laughs> นะมันจะพลิกมาทางไอ้มุมลบที่เราสะสมเอาไว้เยอะๆเนี่ย จนกระทั่งเนี่ยพอคุณพยายามวจีกรรมคุณเริ่มดีขึ้นนะเพราะบางคนเนี่ยไปสังเกตดูสิ เราเมตตาคนเนี่ยได้แค่วจีกรรม แต่พอจะลงมือช่วยเหลือจะอะไรจริงเนี่ย ยังไม่อยากจะทำเลย จริงๆเพราะว่าบางทียังพูดไปแล้วจบไปเอา <laughs> พูดแล้วก็ผ่านไปเอา นะยังรู้สึกว่าอย่างนี้ยังพอเมตตากันได้ แต่ให้แม้ถึงขั้น โอ้โหไปช่วยเขาทำงาน นะไป ช่วยเขาอะไรอ่ะ ขนของมั่ง ไปช่วยเขา เก็บกวาดเช็ดถูบ้าง ไปช่วยเขา อะไรอ่ะ ทำไอ้โน่นทำไอ้นี่แล้วแต่หรือแม้แต่อย่างที่อาตมาบอก ยิ่งแหมเรามีของอะไรอร่อยๆแล้วก็แบ่งให้เขากินได้นี่ ถ้าถึงขั้นนี้เมื่อไหร่แล้วก็แสดงว่า คุณเริ่มจะ ทำเมตตา มโนกรรมวจีกรรม กายกรรมได้สำเร็จ ถ้าคุณทำได้ถึงขั้นนั้นนะ แล้วคุณสามารถที่จะฝืนใจบังคับใจในขณะเดียวกันบอกแล้วสามารถที่จะใช้ปัญญาเนี่ยพิจารณา นะว่าทำไมเราจะต้องมาสร้างจิตให้เมตตาอย่างนี้ นะเพื่อ เราจะได้ละพยาบาทที่เรามีอยู่ในจิตของเรา จริงๆเนี่ยโดยภาษาเนี่ยเหมือนกับว่าเราทำให้เขาใช่ไหมประโยชน์คนอื่นเขาอ่ะเนี่ยมีของอร่อยๆก็แบ่งให้เขากิน แต่จริงๆแล้ว ตัวเราเนี่ยแหละที่จะเป็นคนได้ที่ ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่สำคัญที่สุด ไอ้ของที่บางทีให้คนอื่นเข้าไปมันไม่เท่าไหร่หรอกราคาหรือว่าอะไรต่ออะไรไม่เท่าไหร่หรอก แต่ที่สำคัญคือโอ้โหมันได้ลดไอ้ จิตที่พยาบาท นะลดความเกลียดชังลดความไม่ชอบใจของเราลงไปได้โอ้โหอันนี้คุณค่ามหาศาล จะว่าไปแล้วเนี่ยทำให้ตัวเองเนี่ยมากกว่าทำให้คนอื่นด้วยซ้ำไป ถ้าคุณทำอย่างนี้ได้นะ เพราะฉะนั้นนะอันนี้ก็จะเป็นการที่เรียกว่าเมตตาเนี่ยจะมาช่วย ลดละล้างพยาบาทในจิตเราได้เพราะอย่างนี้แต่ต้องทำให้ถึง เพราะมีบางคนเนี่ยไปทำนิดๆหน่อยๆทำนิดๆหน่อยๆ พอเจออุปสรรคเจอปัญหา คือคนที่เราไม่ชอบใจนี่ ไม่เป็นไปดั่งใจเราอีกแล้วเอาเราเริ่มอีกแล้ว เราชักจะเริ่ม อย่างนี้ก็ไม่ทำ ไอ้คำว่าไม่ทำหมายถึงว่า ไม่ชอบใจต่อไป เพราะฉะนั้นพอเจอหน้ากันก็คิดในแง่ลบต่อไป แล้วอย่างนี้มันจะไป เมตตาอะไรได้ แล้วคนนี้ไม่รู้ถึงสภาวะที่จะสืบต่อเขาเรียกว่าสันสติเนี่ย คือมันสืบต่อ สืบต่อหมายถึงว่าจิตที่มันเนี่ยเป็นราคะเหมือนข้อที่หนึ่งก็ตามหรือเป็นพยาบาท เหมือนข้อที่สองนี่ก็ตาม จิต มันจะผูกกันต่อไปอีก ไม่เพียงแค่ชาตินี้เพราะมันยังสะสมอยู่ในจิตของเรา ผูกเป็นราคะมันก็เอาผูกกันไปในลักษณะที่เอาเจอกันก็ต้องไป รักใคร่ชอบพอ นะไปยินดีกันต่อไปอีก ผูกกันในลักษณะพยาบาทก็ไปเจอกันแล้วก็โกรธเกลียดชัง เพราะบางคนเห็นหน้ากันครั้งแรกเท่านั้นเองในชีวิตก็โอ้โหจะฆ่ากันแล้ว นั่นแหละอันนี้ก็เป็นการผูกกันด้วยพยาบาท เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเนี่ยผลมันยังจะต่อไปอีก เพราะฉะนั้นใครเนี่ยเข้าใจอันนี้ได้บางคนเนี่ยบอกว่าเข็ดแล้วเข็ดแล้วชาตินี้ไม่อยากมีผัวหรือไม่อยากมีเมียอย่างนี้อีกแล้ว เสร็จแล้วเป็นไง จิตของตัวเองก็ยังไปผูกอยู่อีกนะ บอกแล้วผูกเพราะความเกลียดชังก็ตามคือไม่อยากมีอย่างนี้อีกแล้วก็หมายถึงว่า เกลียด ที่จะไปมีสามีหรือไปมีภรรยาแบบนี้ ใช่ไหม แต่ในขณะเดียวกันก็ ผูกจิตที่เกลียดแหมบางทีโห แค้นเคือง นะกับคนที่เคยเป็นคู่ครองของตนเอาไว้นี่ก็ไปผูกด้วยพยาบาทเอาไว้ โดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นแล้วแม้จิตอย่างเงี้ยไปผูกเสร็จชาติหน้าคุณไปเจอกันอีกคุณก็แค้นเคืองกันอีก มันไม่สามารถที่จะพ้นไปได้ นะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย ถ้าเราอยากที่จะ ละจิตที่ผลักนะก็ต้องใช้เมตตา ซึ่งก็ฝึกบอกแล้วถ้าฝึกโดยตรงก็ฝึกกับบุคคลนั้นเลย แต่ถ้าโดยตรงอันนั้นบางที จิตยังไม่แข็งพอที่จะฝึกได้ขนาดนั้น ก็ฝึกกับเนี่ยข้าวของอะไรต่างๆ ตอนนี้เราจะฝึกแก้พยาบาทก็คืออะไรละ ข้าวของเครื่องใช้ไหนที่ เป็นยังไง ที่เราจะพยาบาท <laughs> ข้าวของเครื่องใช้ทำนองไหน ฮะ ข้าวของเครื่องใช้ทำนองไหน ที่เราไม่ค่อยชอบอย่างเช่น เสื้อผ้าเฉยๆ <laughs> เสื้อผ้าที่เราไม่อยากจะใส่อย่างเงี้ย นะรังเกียจ เสื้อผ้าที่เรารังเกียจ แต่จริงๆแล้วมันก็ใช้ได้ไม่ใช่เสื้อใครมันก็เสื้อเราแหละ นะแล้วมันก็ กันร้อนกันหนาวรัดกุมได้ เพราะบางทีก็หัดใส่บ้าง ใส่แล้วก็หัดทำจิตทำใจ ดูซิจะเมตตาเสื้อตัวนี้ได้ไหม ฮะใส่ด้วยความที่จะรู้สึก มันมีดีอย่างนั้นนะมันมีดีอย่างนี้นะใส่แล้วก็กันร้อนกันหนาวอย่างนั้นได้นะ เนี่ย คุณฝึกแม้แต่กับสิ่งของข้าวของก็ได้ แม้จะไม่โดยตรงกับบุคคลคนนั้นก็ตาม อันนี้เป็นฝึกละพยาบาทด้วยอาศัยเมตตา หรือกับอาหารการกินอาตมาก็เคยพูดแล้ว เป็นยังไงอาหารประเภทไหน อาหารที่เราไม่ชอบอ่ะอาหารมันก็ดีมีประโยชน์อยู่จริงๆอ่ะเป็นอาหารที่เราขาดแคลนด้วยซ้ำไป ใช่ไหม ก็ฝึก กินอาหารที่เราไม่ชอบ แต่ในขณะที่กินไปเป็นไง แผ่เมตตา แผ่เมตตาให้อาหารนั้น จะแผ่ยังไงอ่ะ ฮะ อะไรดีอ่ะที่เราไม่ชอบ ฮะ ถั่วเหลืองโอ้โห อ้าวสมมติว่าถั่วเหลืองเนี่ยเราไม่ชอบเวลากินไปจะเป็นไงจะแผ่เมตตาไงจะสร้างจิตให้มีความเมตตาได้ยังไง จะคิดยังไง ใช่ไหมเราก็คิดถึงประโยชน์ของมันใช่ไหมว่ามันดียังไงไม่ใช่พอตอนกินไปคิดยังไงคราวนี้ แย่แย่ <laughs> ใช่ไหมกินไปแล้วโอ้โหฝืดคออ้าว คิดอย่างนี้มันจะไปรอดเหรอเพราะไอ้นั่นเนี่ยคือความคิดที่เราถึงรังเกียจใช่ไหม ถึงเราไม่ชอบไอ้อันนั้นน่ะเราคุณรู้ดีอยู่แล้ว คุณไม่ต้องไปปรุงมันเพิ่ม คุณไม่ต้องคิดมันเพิ่มอีกถูกไหม เพราะตอนนี้เราจะแก้พยาบาทด้วยอาศัยเมตตาที่จะแก้เพราะตอนนี้เราไม่ชอบกินถั่วเหลือง ถั่วเหลืองนี่เป็น ของที่น่ารังเกียจของเรา เพราะในขณะที่เรากินเนี่ย บอกแล้วไอ้มุมลบเรารู้อยู่แล้วมันสะสมอยู่ในใจเราเยอะเยอะแยะไปหมดแล้วอ่ะ แต่ตอนนี้เราพยายามคิดมุมบวกของถั่วเหลือง ที่ว่ากินแล้วมันดียังไงโอ้โหมันจะแข็งแรงทำให้ ถ้าเป็นแผลเป็นอะไรนี่ เลือดแห้งเร็วนะ เลือดมันจะไม่ไหลออกเยอะอย่างนี้ หรืออะไรอีกถั่วเหลือง ช่วยให้ ระบบภายในร่างกายนะ เข้มแข็งมีพลังอะไรอย่างนี้ คือคิดในแง่บวกในขณะที่เรากินถั่วเหลืองนั้นน่ะคือพิจารณาที่มันเป็นเมตตาเข้าไป อย่างนี้จิตที่เราผูกเอาไว้ในแง่รังเกียจในแง่ไม่ชอบถั่วเหลือง มันถึงจะค่อยๆเบาลงได้จิต ที่เป็นพยาบาทมันถึงจะเบาลง ใช่ไหมจิตที่เป็นแง่บวกที่เรารู้สึก เอาละเราไม่ค่อยชอบก็จริงแต่ว่ามันมีประโยชน์อย่างนั้นมันมีประโยชน์อย่างนี้ นะมันดีตั้งหลายอย่างเพราะบางคนเนี่ย พอ ปรุงจิตคิดอย่างนี้ได้เนี่ยไอ้แง่ลบแง่ที่เป็น เห็นแต่ความไม่ดีของมันเนี่ยมันก็จะค่อยๆมีตัวดีขึ้นมาถ่วง ตัวดีขึ้นมาถ่วง ยิ่งถ้าเรากินไปแล้วแล้วเราก็เห็นด้วยว่าจริงๆเนี่ยมันก็ดีขึ้นจริงๆเพราะว่าเราไม่ค่อยกินถั่วเหลืองเราก็เลย สุขภาพไม่แข็งแรงก็เลยขาดวิตามินขาดโปรตีนเกลือแร่ไอ้นี่ พอเรากินไปแล้ว ดูแล้วสุขภาพเราดีขึ้นอะไรต่างๆยิ่งเห็นผลอย่างนี้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นคราวนี้แหละ คุณถึงจะล้างไอ้จิตไม่ชอบใจนั้นออกไปได้สิ้นเกลี้ยงออกไปได้หมดคุณจะวางใจได้ละคราวนี้